สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกงบวดฟักทอง อันนี้ฟักทองเมื่อวานนี้พี่สุหั่นไว้มั่งแล้ว เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ เพราะว่า พี่สุจะหั่นใหญ่ๆไว้นะคะ วันนี้เราจะหั่นให้มันเล็กลงนิดนึง ค่ะ แล้วก็มีกะทิค่ะ เมื่อวานนี้กลัวเขาจะเสียก็เลยพี่สุปอกๆแล้วใส่ตู้เย็นไว้ มีกะทิ มีเกลือ มีน้ำตาลปี๊บ ค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ ไม่มีอะไร เรียบร้อยค่ะ เราไปที่เตากันค่ะ ค่ะ เราก็จะเติมน้ำลงไปเลยค่ะ น้ำเหยือกนี้มัน 900 ml ค่ะ พี่สุใส่แค่ 900 ml นี่แหละค่ะ ไม่อยาก งั้นใส่ให้ได้ลิตรหนึ่งแล้วกัน คือไม่อยากให้น้ำมันโจ๋งเจ๋งนะคะ อ่ะ ใส่ให้ได้1 ลิตรเลยค่ะ 1,000 ml เปิดไฟค่ะ ใช้ไฟกลางค่ะ เดี๋ยวนี้กี่โมงแล้ว ค่ะ เดี๋ยวต้มสักพักหนึ่งค่ะ เราจะมาดู ค่ะ พี่สุซื้อน้ำตาลปี๊บมาครึ่งกิโล จะใส่ลงไปค่ะ จริงก็ไม่อยากจะใส่หวานมากนะคะ <laughs> ทานหวานมากก็ไม่ค่อยดี เดี๋ยวพี่สุจะไปชั่งส่วนที่เหลือให้นะคะ ประมาณนี้ก่อน ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เกลือสักครึ่งช้อนโต๊ะอะค่ะ เนี่ยประมาณนี้1 ช้อนชาก็ได้ประมาณ1 ช้อนชา ค่ะ เมื่อกี้เราต้มไปประมาณ 20 นาทีอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบ แข็งหน่อยก็ ต้มให้เร็วกว่านี้ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้คุณยายจะทานไม่ได้ถ้าเกิดมันไม่นิ่มพอนะคะ พี่สุก็ต้อง เอาผู้ใหญ่เป็นเกณฑ์ 15 นาทีก็พอดีค่ะ เดี๋ยวลองชิมกันก่อน ให้เขาเดือดขึ้นมาเลยค่ะ หวานได้แล้วค่ะ โอเคแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่กะทิ กะทินี้ 250 ml นะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปค่ะ ให้หมดเลย เขย่าหน่อยค่ะ เดี๋ยวรอเขาเดือดอีกนิดหนึ่งแล้วเอาขึ้นเลยค่ะ ไม่ต้องให้เขาเดือดนานนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกะทิมันจะแตกมัน เราจะไม่ใช้กะทิแตกมันค่ะ เดี๋ยวพอเขาเดือดนิดนึงขึ้นมาก็โอเคแล้วก็ปิด เดี๋ยวตัวนี้พี่สุจะไปชั่งน้ำตาลให้ว่าใช้ไปเท่าไหร่ ค่ะ เดือดปุดๆนิดนึงค่ะ โอเค เราก็จะปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวตักให้ชมนะคะ ค่ะ แกงบวดฟักทองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติหวานมันกลมกล่อมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ